ดูในความแพ็คทุกคน หืม แพ็คมาน่ารักมาก พันสักขนาดนี้ <laughs> ไม่คิดจะให้กูใช้หรือไงเนี่ย แกะยากมาก ดูในความกล่องนะทุกคน คือแบบโอ้โห พันแบบว่า อื้อหือนะ ขอบคุณนะคะ มาแล้ว อันเนี้ยเราสั่งมานะคะ เพราะว่าเราใช้ครีม โอ้โห ดูนะคะทุกคน ขอบคุณมากในการแพ็คนะ ขอบคุณ ซึ้งใจมากๆ ให้ดูในความแพ็ค อืม นี่ แล้วยังมีถุงข้างในอีกเนาะ เออ ต้องได้อย่างนี้นะคะ R Series นะคะทุกคน คือใช้ครีมแล้วเรารู้สึกว่ามันแม่ง มันติดใจอะ อ่ะ เราก็เลย โอ้โห ดูนะคะ ดูอุปกรณ์นะคะ คือร้านแพ็คมาดีมากนะ ใช้ว่าร้านแพ็คมาดีมากแล้วดูนะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ย R Series ทุกคน เราใช้ครีมนะ ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ เราก็เลยลองสั่งลูกกลิ้งมาใช้ดูนะคะ กลิ่นก็คือแบบเนื้อครีมของเขานะ เดี๋ยวครีมก็กำลังเดินทางมา เดี๋ยวเราเรามารีวิวให้ดูนะ อันนี้เป็นลูกกลิ้งของ R Series นะคะทุกคน หอมจริงๆนะ ต้องบอกว่า เออ เราใช้คือแบบว่า กลิ่นติดอะ กลิ่นทนมาก เดี๋ยวเราขอดมแป๊บนึง อืม ชื่นใจอะแก โอ้ย ชอบอะ อ่ะ ใครที่อยากลองตามก็ลองไปตามกันดูนะคะ แนะนำราคาไม่แพงนะคะ บางทีของดีอาจจะไม่ต้องราคาแพงเสมอไป อันนี้เราซื้อมาเราเอฟมาในราคา หกสิบห้า บาทนะคะ ทุกคนก็คือใช้คุ้มนะ เพราะปกติเราก็ใช้อยู่ราคาก็จะประมาณเนี้ย จะไม่ได้ใช้ของแพงมากนะคะ ลองไปตำกันดูนะ อันนี้เอามารีวิวให้ฟังนะคะทุกคน แต่ก็ขอบคุณในการแพ็ค แพ็คดีเวอร์ แพ็คดีจนแกะยากมากทุกคน ก็คือแบบมันแพ็คดี <laughs> เอ้ย ร้าน ร้านเขาแพ็คมาให้ดีมากนะคะ แพ็คมาให้ดีจนแบบว่า อืม นะ <laughs> โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้เรามารีวิวให้ดู แล้วก็ขอบคุณในการแพ็คของนะคะ แพ็คกะนี้จะไม่ให้ใช้เลยใช่ไหม <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะ